สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้ยายไพได้นำแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องยายไพพาไปเบิ่งตำลาวแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นได้เนาะค่ะเว้าหลายบ่แม่นเว้าหลายเด้พี่น้องเสียงบ่ เสียงบ่มีบ่รู้ว่าเป็นหยัง เนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเสียงเจ้าๆคือเก่าบ่มีแล้วพี่น้อง มีแต่ยายไพเสียงแหบนะคะพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดนี้ เลขเด่นตำลาวบ่าวไทยย่อเนาะเพิ่นบอกว่าลางเจ็ดแปด แปดแปดว่าซั่น เนาะค่ะเนาะข้างบนเน้นสี่สอง สี่สามกันแปดสองกับแปดสามแคปหน้าจอชุดเต็มมีสามตัวและสองตัวมีข้างล่างข้างเทิงเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยนะคะเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มลำชีเนาะพี่น้องได้มาให้บ่ทุกสำนักทุกอาจารย์ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้อง หนุ่มลำชีว่ามื้อนี้เด่นซีถึงมือเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยเสียงรถมาดังแฮงแท้พี่น้องค่ะ นะคะเพิ่นบอกว่าอ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดและสี่เก้า สามตัวเจ็ดสี่ศูนย์และเจ็ดสี่สามนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางตำลาวหนุ่มลำชีเนาะ ต่อไปเลยจ้า ยายไพ่มามื้อนี้บ่รู้สิคือมือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นอ่า วางวันพุธมังหันเข่าเจ็ดงวดนี้มีเจ็ดหกกับเจ็ดเหมือนเดิม มีอ่าหกสาม หกเจ็ด หกสี่วินหกสามเจ็ดสี่พี่น้องเลขหกแกไพ่มาสามตัว บ่มั่นใจว่าสิเบิ่นบ่เนาะแต่ว่าสามตัวอ่าเจ็ดสี่หกนะคะสำหรับตำเล่ายายไพ่มื้อนี้เนาะ มากระจวดจาดน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็น อันนี้เป็นแนวทางอัน มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของอัน แอด ละอ่อนเหนือนะคะพี่น้องงวดที่แล้วเขาหนึ่งศูนย์มาบนว่าซั่น ผิดเพราะว่าเป็นเลขล่างว่าซั่นพี่น้องวันนี้แปดแปดแปดหาว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางดังเม็ดทรายนะคะพี่น้องค่ะแนวทางดังเม็ดทรายเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเลขเด่นเก้าศูนย์หนึ่งตามลาวมื้อนี้เนาะแคปหน้าจอสองโตเพิ่นเลยละค่ะสำหรับแนวทางดังเม็ดทรายนะคะพี่น้องเนาะก็บ่ได้อยากเว้าปานใดพี่น้องเอ้ยกันเว้าจังใดก็เสียงแหบเสียงแห้งเนาะค่ะ มากระจวดจาดค่ะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางตำลาวเด้อว่าซั่นจากเพิ่นซื้อว่าอีหยังเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ งวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่ยี่สิบสองเข้าสามเจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้ห้าสามแปด ห้าสามเก้า ห้าสามห้า ห้าแปดห้านะจ๊ะอ่ะเพิ่นเพิ่นเด่นเพิ่นสิขีดขีดไว้เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้นะจ๊ะเอาวันพุธยี่สิบสองบ่พี่น้องให้ไปเอามาผิดงวดทีนี้มาเบิ่งตามเล่าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณหนุ่มสุพรรณเด่นแปดกับเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอันเดี๋ยวคิดก่อนเด้อพี่น้องเก่าเงินเก่าทองนะคะเด่นสองกับสามเด่นฟันอยู่ที่สามนะคะเน้นสามแปดแปดสามร่องสามเก้าเก้าสามชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเก้าเงินเก้าทองว่าสันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใดล่ะนี่ว่าสันเป็นแนวทางเซียนพยัคฆ์นะคะพี่น้องคะเซียนพยัคฆ์มหาเฮงว่าสันเซียนพยัคฆ์มหาเฮงบอกว่างวดนี้เด่นหากับเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสามมักเก่ายังกับพิจารณานำเพิ่นได้พี่น้องคะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดสายฟ้าแอดสายฟ้าเนาะจ้าเน้นศูนย์สาม หนึ่งสาม สามเจ็ดและสามแปดส่วนสามตัวแปดศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดและหนึ่งสามแปดตามเล่ามือนี้เนาะพี่น้องถือมืออยู่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้ข้อคนค้นสูตรวสันพี่น้องตามเล่ามือนี้เด่นสองกับสี่วสันนะคะชุดเน้นสองห้าสองหกสี่ห้าสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่หกเนาะค่ะชุดวิ่งแคปหน้าจอเลยพี่น้องสำหรับแนวทางของคอคนค้นสูตรเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักคำหน่อยเด่นแปด แปดสี่ฝาดไปเลยว่าสันชุดวินอยู่ที่สุอ่าศูนย์สี่แปดเก้าเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมาหน่อยค่อยหักเนาะหมาหน่อยค่อยหักบอกว่าตามเล่ามือนี้เด่นหกเอ่อไม่ใช่ตามลาวมือนี้ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด ห้าห้าเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าแปดเจ็ดตามลาวแอดบักหมาเอ้ยแอดบักแอดหมาหน่อยค่อยหักเนาะค่ะจักสิบักคำหน่อยหรือสิบักไดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้านุ่มหน้าหวาสามศูนย์ สามห้า สามหกและสามแปดอันนี้เป็นแนวทางทิศท่าตะโกเด่นเก่ากับแปดเนาะจ้าเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด แปดสองอ่าแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้าและแปดหกเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อเป็นแนวทางของนักรบอิสระ ตะวันทอแสงเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง เด่นเก้ากับหกเนาะจ้ะเก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด หนึ่งสี่ สี่หกเอ่อหนึ่งสี่ สี่เก้า หกแปด หกสอง แปดสามและห้าแปดนะจ๊ะเด่นที่สุดคือแปดเพิ่นคือขีดแปดมาโตพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเมื่อนี้ตามเล่าสองศูนย์ห้านะจ๊ะเด่นที่สุดสองศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์และห้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแกนนำค้างเนาะเด่นหกกับหนึ่งว่าสั่นเมื่อนี้ หกสอง หกศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองเนาะจ้ะสองหก หนึ่งศูนย์ก็สิมาดูแท้หนึ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดศักเนาะค่ะเล็กสมศักดิ์พี่น้องแปดอ่าเก้าแปดศูนย์และสองสองเก้านะคะเนาะเน้นรูดเก้าแปดศูนย์กับสองเก้านะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะสิบหลักสิบลางรับหลักสิบบนลาวว่าสั่น สองสี่หกแปดศูนย์มาโตเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลุงนินลุงนินบอกว่ามื้อนี้ฟาดแปดถ้าแปดกะ เจ็ดแปดสี่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดแปดสี่เจ็ดสี่แปดอะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางใส่พริกเม็ดเดียวแปดว่าสั่นเอ็ดมะยมแดงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้ไอ อีสานไต่ว่าสั่นมาเบิงเพิ่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าหนึ่งศูนย์งวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่หกแปดแปด สี่หกเก้าแปด นะจ้าเพิ่นบอกว่า อ้าวสี่หก สี่แปด สี่เก้า แปดแปด หกแปด หกเก้าและแปดเก้านะจ๊ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งงวดที่แล้วหนึ่งศูนย์งวดนี้ฟาดตัวเดียวแปดแปดว่าสั่นพี่น้อง
บ่เที่ยง
พิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ
เขาเที่ยงบ่ สองอย่าง
ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่า อีกสูตรหนึ่งคือสี่เก้าเอาแปดแปดกับสี่เก้าว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้ะแนวทางของแอดรัชนกส่วนมากเพิ่นก็ว่าแอดรัชนกหลายเนาะค่ะบ่หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะสี่อ่าเพิ่นสามตัวห้าห้า เจ็ดสี่ห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งเจ็ดห้าอ่าหนึ่งเจ็ดแปดเนาะจ้ะสองตัวเน้นเจ็ดห้าสามแปดและหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนเจ็ดแปดเป็นตัวรองสำหรับแนวทางแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นมาได้บนรางเนาะจ้ะ เด่นหากับหกเนาะห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่งหกสองและหกสามนะคะมากระจวดจ้าตามเพิ่นค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด่นสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดและสามแปด สองสามศูนย์ว่าสั่น มากระจวดจ้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดชายคูณแล้วบอกว่าเล่าเล่าพัดอีหลีเด้ว่าสั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วเขาเจ็ดกับหนึ่งว่าสั่นงวดนี้สี่ห้าหนึ่งแปดเลขเด่นเพิ่นมาหลักร้อยนะคะต่อไปเลยจ้า แอดไนเนาะพี่น้องเนาะแอดไนให้มาเลขเด่นงวดนี้ว่าสั่นชุดเต็มไปเลยเลขติดหามีแน่นอนว่าสั่นหาอีหยังกระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแวนเนาะค่ะเด่นศูนย์มื้อนี้สามศูนย์ สามหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดแวนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะ ลุงนินบอกว่ามือนี้เด่นหากับแปดแต่ว่าเพิ่นฟันแปดมาเนาะพี่น้อง แปดเก้าห้า ศูนย์เก้าห้า แปดศูนย์ห้า สองตัวอยู่ที่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แปดห้า แปดแปดและเก้าห้าถ้าเบิ่นกับศูนย์ศูนย์ว่าสั่นสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ พิจารณาตามเพิ่นได้พี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้พี่ตูนปิดท้ายด้วยแนวทางของพี่ตูนพี่น้องพี่ตูนบอกว่ามื้อนี้เด่นสี่เอาหาแนวจับใส่สี่พี่ตูนได้พี่น้องสำหรับผู้ใดมักเลขวิ่งพี่ตูนเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่ไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า